ค่ะ
อ่ะขวัญผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะดูแลเรื่องผิวค่ะ
เออ
คือทุกคนดื่มแล้วผิวก็จะสวยเหมือนขวัญเลย
ออร่าออร่าเลย
Aurarich เลยไม่ใช่ออร่าธรรมดาก็คือเริ่มต้นขวัญเป็นผู้บริโภคก่อนค่ะ
ออร่าเลย
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสที่พี่เขาเห็นชื่อบ่อยๆ เหมือนส่งชื่อไปอ่อย
อ่า
แล้วเขาก็เลยติดต่อเราว่าเออดื่มเยอะขนาดนี้ไปพรีเซนเตอร์พี่ไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราขวัญเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเอง
อืม
เวลาตอนไหนที่เรารู้สึกโทรมที่เรารู้สึกหมองขวัญก็จะแบบหาทุกวิถีทางอะค่ะว่าเอ่อตัวไหนบำรุงไม่ว่าจะเป็นครีมจะสกินแคร์หรือว่าจะดูแลตัวเองจากภายในแล้วก็อย่างคอลลาเจนนะคะเขาก็จะช่วยหมดไม่ว่าจะผมหรือว่าไม่ว่าจะข้อเข่าหรือว่าเล็บเพราะว่าเราเป็นคนทำเล็บบ่อยหน้าเล็บก็จะบางอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นมันเป็นตัวเลือกที่ขวัญต้องหาตัวช่วยที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเราอะไร
อืม
อ๋อซึ่ง
เงี้ยค่ะ
ที่เรากินก็คือมันช่วยได้เต็มที่
ช่วยได้เยอะเพราะว่าผมหนูก็หนาคือไม่รู้ว่าช่วยอะไรก่อนแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้สวยทั้งตัว
เออ
เออ
โอ้
ตอนเขาติดต่อมาเราเซอร์ไพรส์ไหมคะเพราะว่าเราเป็นลูกค้าอยู่ๆก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์
เออเออเออ
เออรู้สึกว่า call center หรือเปล่า
เลยกลัวคนมาหลอก
ใช่เลยใช่ก็กลัวจะวางสายใส่เพราะว่าเพราะว่าก็ก็วางสายใส่ไปก่อนนะเพราะว่าเราก็เคยเจอ call center อะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าถือสายนานแล้วเดี๋ยวเขาจะดูด
ดูดเงิน
ดูดเงินดูดเงินเนาะ
ข้อมูลไง ซึ่งเงินเราก็ไม่ได้มีเยอะเราก็ต้องห่วงไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืมอ่ะ
ก็พี่เขาก็เลยต้องมาติดต่อผ่านทางคุณแม่อีกทีนึง
อ่ะให้คุณขวัญฝากคอลลาเจน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
วิธีการกินกินยังไงให้สวยเหมือนขวัญ
ก็
อ้าว
หล่นเลย
เห็นไหม
หล่นเลย
ความสวยมืออ่อนเลย
เออ
ถึงกับหล่น
ก็ฝากเอ่อ เอ อาร์ Collagen Plus ของขวัญด้วยนะคะ ก็เป็นตัวช่วยสำหรับทุกคนค่ะที่ต้องการจะดูแลตัวเอง ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเสื่อมไม่ว่าจะเป็นผิวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเล็บนะคะ หรือว่าจะเป็นข้อเข่า ก็สามารถมาบำรุงดูแลตัวเองได้ คือนอกนะนอกเหนือจากความสวยเนี่ยคือเราจะได้เอ่อสุขภาพร่างกายที่ดีได้ด้วยค่ะ
อ่ะล่าสุดกับ
อ่ะขวัญถามเรื่องกรณีแตงโม
เออ
ที่เราไป
ส่งข้อความไปให้กำลัง
ที่เรา
ส่งข้อความให้อาจารย์ปานเทพ
ใจ
กับคุณลุง
อ๋อค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างจาก
สนธิ
ค่ะ
เราได้ติดตามการจำลองสถานการณ์แล้วเป็นยังไง
ติดตามตลอดค่ะ เรื่องของพี่โมก็รู้สึกสงสารนะคะ แล้วก็ขวัญเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ
อืม
เอ่อผู้ใหญ่ทุกท่าน แล้วก็ทุกหน่วยงาน ทุกมูลนิธิ ทุกกลุ่มที่ช่วยเหลือเรื่องราวของพี่โมในทุกๆฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สาม ปีที่ผ่านมาหรือว่าณปัจจุบัน เพราะว่าเราก็เห็นว่าทุกคนพยายามทำในสิ่งที่มันถูกต้องอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีใครปกป้องพี่โมได้แล้วอะค่ะ เพราะว่าพี่โมเขาก็อยู่ใน ช่วงวาระเวลาที่ไม่สามารถพูดได้ เราก็ไม่มีใครที่ทราบว่าความจริงมันคืออะไร นอกจากการพิสูจน์ณเหตุการณ์ต่างๆ ขวัญว่าพี่โมเป็นคนสาธารณะอะค่ะ แล้วการไปของพี่โมเรามีการที่แคลงใจหลายอย่าง มันก็เป็นเรื่องปกติที่ เอ่อ ทุกฝ่ายสามารถมาเป็นกรณีศึกษาหรือว่ามาหาผลเอ่อสรุปได้ว่าในกรณีของพี่โมเกิดจากสาเหตุไหนกันแน่ค่ะ
อืมในส่วนที่สามปีตลอดมาขวัญได้ติดตามข่าวขวัญรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าในมุมของเป็นผู้ติดตามข่าว
เออผู้ติดตามข่าวยังไงขวัญก็สมมติฐานแรกอะค่ะที่บอกว่าพี่โมเดินไปเข้าห้องน้ำข้างหลังเรือมันเป็นสิ่งที่มันเชื่อไม่ได้อะค่ะ
อืม
ใช่คือสมมติฐานแรกอะมันก็มันก็ขวัญตัวขวัญเองก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว
อืม
แล้วขวัญว่าระยะเวลาเนี่ยก็ต้องรอเอ่อพี่ๆนายตำรวจผู้ใหญ่ทุกท่านที่จะต้องมาหาความจริงถึงแม้ว่ากระบวนการจะไปถึงศาลขวัญว่าพอไปถึงศาลเนี่ยกระบวนการยุติธรรมก็ต้องมีอยู่จริง ไม่ว่าจะหลักฐานไหนที่มันหายไป อันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของ เอ่อ นายตำรวจแล้ว หรือว่าของผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่เราจะดำรงคงหาวิถีทางที่มาทำให้ถูกต้อง ค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุจากพี่โมอ่ะเกิดจากเหตุอะไร แต่ว่าอย่างไม่ว่าคุณอาสนธิหรือว่าอาจารย์ปานเทพ หรือว่าเอ่อกรณีทุกๆท่านที่เขาเอามาช่วยกันอย่างเงี้ยสมมติฐานขึ้นมาหกคนเจ็ดคนน่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า อืมเรือเรือคืออยู่ในภาวะที่แล่นออกอะค่ะอืม
ก็แสดงว่าเรื่องของบาดแผลอย่างนี้เราก็มีความเห็นตรงกับที่แบบอาจารย์ประเทศเขาสงสัยด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องดูว่าเหตุผลมันคืออะไรค่ะแต่ว่าสมมติฐานแรกตั้งต้นต้นน้ำแรกว่าพี่โมเดินไปเข้าห้องน้ำมันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่า
อืม
ผู้ชายจะยืนปัสสาวะตรงนั้นยังไม่มีทางเลยใครจะมาดึงของสงวนของเราออกมาโชว์ทะเลอะทะล่าอย่างนี้หรอ
อืมอืม อืมอืมอืมเข้าใจ
มันผิดวิสัยของมนุษย์น่ะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าคนเมาคำว่ามนุษย์มันไม่มีใครทำ
อืมซึ่งมันใกล้กับใบพัดเรือ
อืม
มันคือของสงวนค่ะเราจะไม่เอาออกมาข้างนอกสู่สาธารณชนค่ะมันเป็นไปไม่ได้
ด้วย อ่า อื
ขวัญเอาจริงๆการที่เราออกมาให้กำลังใจอาจารย์ปานเทพเนี้ยเราเราไม่กลัว
ม
feedback หรือแบบ
ที่เรา take side เลือกข้าง
อะไรอย่างเงี้ย
เออขวัญเป็นลูกตำรวจนะคะแล้วขวัญว่าตำรวจต้องปกป้องขวัญ
เออ
ขวัญไม่ได้ทำร้ายใครขวัญแค่ถามหาสิ่งที่มันถูกต้อง
อืม
อืม
แล้วก็ขวัญเป็นเอ่อประชาชนคนเล็กๆคนหนึ่งที่เราพูดแล้วคนอื่นอาจจะฟัง
อืม
แต่คนทั้งประเทศหรือว่าทั่วโลกขวัญว่าทุกคนก็มีความแคลงใจเหมือนกันแต่ว่า เอ่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยอ่ะเราก็ต้องมองย้อนกลับมาด้วยว่าถ้าเราตัดสินใจไปแบบนี้แล้วเนี่ยมันเป็นผลดีต่อคำว่าประเทศไหม
เออ
<laughs> ค่ะ
อืม
อืม